การที่เราจะคิดดีได้เนี่ยมันก็ว่ายากแหละแต่ระหว่างทำที่ทำดีเนี่ยสิ
ครับ ยากกว่าอีก <chuckles>
มันมีผัสสะที่มากระทบยิ่งเราทำกันเป็นหมู่คณะหมู่ใหญ่ใช่ไหมในความในความเข้าใจของแต่ละคนมันก็เข้าใจไม่เท่ากัน
ครับ อืม ไม่ต้อง
ทีนี้เราเองต้องพยายามที่จะรักษาใจเราให้ดีแล้วก็รักษาคำพูดให้ดีเพื่อประคองให้หมู่ใหญ่
ครับ
ไปในแนวทางเดียวกันแล้วงานออกมาดี
อืม
แฮปปี้ถามว่ามันทำได้ยากไหมยากยิ่งกว่าคิดดีธรรมดาเพราะว่า
<chuckles>
เออมันต้องรักษาใจให้ดีเนี่ยมันยากกว่าไงเรื่องหนูแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆอาสาทุกๆคนที่มีสติสัมปชัญญะดีมีน้ำใจต่อกัน
ยากกว่า จริง อืม
แบ่งปันน้ำใจกันแล้วก็ประคองกันจนงานต้องบอกมันเป็นงานใหญ่นะคุณว่านนะแต่กลายเป็นงานที่ทุกคนพร้อมเพรียงกันด้วยรอยยิ้ม
ลุล่วง งานใหญ่ใหญ่มากครับ ครับ
ประคองกันจนเบ็ดเสร็จยังไงถือว่าอืมถือว่าประสบความสำเร็จอีกงานบุญหนึ่งที่ผ่านมาและยิ่งเอ่อสองสามวันที่ผ่านมาคือคอร์สที่บ้านเรา
อืม <clears throat> ครับ สามร้อย กว่าท่าน
แม่เห็นเลยว่าเนี่ยบุญที่แม่ไปตกแรงช่วยครูบาอาจารย์หลายๆที่พอถึงงานใหญ่ของเราพี่อาสามากันเพียบเลย
ครับ มาช่วยกันอีก
อ๋อก็เลยมองเห็นเลยว่าอืมเนี่ยนะงานใหญ่แต่มันกลายเป็นงานเล็กก็เพราะว่าบุญที่เราไปตกแรงถึงเวลาก็มีผู้อื่นมาตกแรงเรานี่คือสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆไม่ใช่แค่นามธรรมอย่างเดียว
ครับ อืม